Infinix ยกระดับประสบการณ์ 5G ในราคาจับต้องได้เปิดตัว HOT 60i 5G ชิปแรงดีไซน์หรูแบตอึด พร้อมส่งดีล 11.11 ท้าชนตลาด Infinix แบรนด์สมาร์ทโฟนระดับโลกที่คุ้มค่าครบครันทุกการใช้งาน และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เปิดตัว Infinix HOT 60i 5G สมาร์ทโฟน 5G รุ่นล่าสุด ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ และกลุ่มคนทำงานที่มองหาความเร็วแรงดีไซน์ทันสมัย และฟังก์ชันครบครันในชีวิตประจำวันและการทำงานตอกย้ำผู้นำด้านเทคโนโลยีที่มอบประสบการณ์ใช้งานที่เหนือระดับในราคาคุ้มค่าเพียง 5,199 บาท นอกจากนี้เพื่อต้อนรับการเปิดตัว Infinix ได้จัดโปรโมชั่น 11.11 Big Deal แห่งปีขนทัพสมาร์ทโฟน และแกดเจ็ตรุ่นดังมาจัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 10,111 บาท พร้อมของแถม และข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมาย ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของ ในบทความนี้ Infinix HOT 60i 5G สมาร์ทโฟน แรงระดับ 5G กับขุมพลังใหม่ MediaTek Dimensity 6400 5G ดีไซน์ทนทาน มาตรฐาน IP64 กันน้ำกันฝุ่น พร้อมสไตล์เรียบหรู โปรแรง 11.11 ท้าชนตลาดกับราคาส่วนลดที่มาพร้อมความคุ้มสูงสุด 11,111 บาท